ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงพระบาทห้วยต้ม จังหวัดลำพูน ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงพระบาทห้วยต้ม ตั้งอยู่ในอำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ความน่าสนใจของที่นี่ เริ่มตั้งแต่วิถีชีวิตของชาวบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวปกาเกยอ ที่รับประทานอาหารมังสวิรัติทั้งหมู่บ้าน แต่ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างเหนียวแน่น เช่น การทอผ้าแบบทอมือโบราณ พื้นบ้าน โดยใช้กี่กระตุก ใช้วัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นย้อมสี มีลวดลายโบราณ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ กางเกง ผ้าถุง กระเป๋าสะพาย ผ้าห่ม การทำเครื่องเงินที่ใช้วัตถุดิบเป็นเงินแท้ เช่น สร้อยคอ กำไล แหวน ที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่ากะเหรี่ยง รวมทั้งการทำเครื่องประดับจากกะลามะพร้าว เครื่องจักสาน เป็นต้น นอกจากนี้ยังสามารถท่องเที่ยวไปยังสถานที่ท่องเที่ยวอันงดงามใกล้เคียง เช่น วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ชมวิวทะเลหมอกยามเช้า ที่พระธาตุผาหนาม และท่องเที่ยวสัมผัสธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิง ช่วงเวลาท่องเที่ยวที่เหมาะสม เที่ยวได้ทุกทุกฤดู ขอบคุณครับ